ฮัลโหลสวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับผม jellycraftmc นะครับ วันนี้ครับเรามาอยู่กันกับซีรีส์ทุกอย่างจากเวทมนต์นะครับสำหรับใน episode นี้นะครับ ผมก็จะไปทำฟาร์มไอ้เจ้าตัว ฟอร์รี่ครับหรือไอ้ม็อบที่เราไปจัดการกันใน episode ที่แล้วนะครับ โอเค นี่นะครับผมก็ได้วางโครงร่างไป ส่วนหนึ่ง อย่าเรียกว่าส่วนหนึ่งแหละเพราะก็วางไปเยอะอยู่แหละ เรามาเริ่มกันจุดตรงนี้ครับจำได้จับจุดตรงนี้ได้ไหมครับ จุดนี้ก็คือจุดที่ผม warp มา ตอนแรกอะครับที่ลงมาปุ๊บแล้วก็ จะลงมาตรงนี้ใช่ไหมแล้วมันก็จะมีทางไป แล้วก็จะมีกรงอยู่3กรงนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ได้ครอบคลุมด้วยเป็น marble arch นะครับ ก็คือเป็นกำแพงนะครับMarble แบบ chalic นะครับ เป็นของ chisel นะครับ เอาไว้ไปทำเป็นเพดานนะครับ แล้วก็ข้างล่างเป็น fast vector plate นะครับไอ้ตรงนี้สีแดงเป็น extreme vector plate นะครับ ก็คือว่าไม่ว่ามันจะเกิดจุดไหนนะครับ มันก็จะทำการลงมาแล้วก็ลงมาตรงนี้อย่างรวดเร็วนะครับ ไอ้เจ้าตัว extreme เนี่ยที่ผมวางเป็น extreme นะ เพราะว่า มันจะเคลื่อนไหวได้เร็วมากนะครับ คือเราจะต้องรีบให้ไอ้ม็อบที่มันเกิดอะมาตรงนี้ให้เร็วที่สุดนะครับ เราก็เลยต้องใช้เป็น fast นะครับ fast มันก็โคตรเร็วเลยนะครับ โอเค นี่ก็คือเป็นจุดฆ่านะครับ ซึ่งจุดฆ่าอันนี้ยังทำไม่เสร็จนะครับ โอเค แล้วก็ข้างบนตรงนี้ครับเราสามารถเดินขึ้นมาได้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น vector plate ที่เป็นสีเขียวนะครับ ก็คือค่อยๆ เหมือนแบบบางทีมันม็อบบางตัวมันอาจจะเดินมา เอ้ยมันไม่เกิดเนี่ย บางกรงมันไม่เกิดเราก็สามารถเดิน ช้าๆ เพื่อให้มันเกิดได้ แล้วก็สามารถไปจัดการได้นะครับ วนสักรอบหนึ่งอะไรเงี้ยน่าจะพอเพียงไอ้เพียงพอนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมจะสังเกตนะว่า เฮ้ยทำไมไอ้ตรง chest ปกติมันจะมีกรงใช่ไหมอ้าวกรงหายไปไหน ผมทุบทิ้งหมดแล้วเหรอ ใช่ครับผมทุบครับ แต่มันไม่ทิ้งครับ ซึ่งใน mod pack นี้นะครับเขาอำนวยความสะดวกกับสำหรับฟาร์มอย่างหนึ่งครับ ก็คือเมื่อเรามี pickaxe นะครับที่ enchant ด้วย Silk Touch นะครับ แล้วเราเอามาขุดกรงเราจะได้เป็นกรงกลับมา นี่คือกรงที่ผมขุดออกมาครับ รวมถึงไอ้เจ้าตัวกรงจากข้างล่างอ่ะที่มันจะมี Wither มี Phantom มี Blaze ผมก็ทุบออกมาหมดเลยนะครับ นี่คือกรงทั้งหมดที่ผมได้มานะครับ ข้างบนมันก็จะเป็นพวก Blaze นี่มี Piglin Brute นะครับ มี Blaze มี Wither Skeleton อะไรเงี้ย มี Magma Cream Magma Cube อะไรเงี้ย ซึ่ง เมื่อเราสมมติเราไปเจอใช่ไหมสมมติเราไปเจอกรงนี้ใช่ไหม ไอ้กรง Debris Miner เราสามารถใช้ Pickaxe Silk Touch นะครับทุบออกมานะครับทำได้นะครับ โอเค ซึ่งผมก็จะเอากรงพวกเนี้ยเอามาวางนะ ซึ่งก็ วางหลังข้างล่างไอ้เจ้าตัวพวก loot chest นี่แหละครับ โอเค ผมก็จะเอาพวกกรง Piglin มา Wither ด้วยแล้วกัน Wither กับ Piglin นะครับ ส่วน Blaze อะไรพวกนี้เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนนะครับ ที่ผมต้องการพวก Wither Skeleton ด้วยนะ เพราะว่ามันจะมีไอเทมที่ drop เฉพาะ Wither Skeleton อยู่นะครับ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ เนี่ยมันจะมีม็อบพวกนี้เกิดด้วยนะ เราก็เลยสามารถทำฟาร์มม็อบได้นะ อุ๊ย มันระเบิด ผมไปหมดเลย Vector Plate อันหนึ่ง โอเคนะครับ ผมก็ไปเอา Vector Plate อันหนึ่งนะ มันระเบิด Creeper ระเบิด หายเลยนะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงครับเรื่อง Creeper เดี๋ยวถ้าเราเล่น mod Botania ไปสักพักหนึ่งอ่ะ มันจะมีดอกไม้ตัวหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เปลี่ยนจากแรง creeper ระเบิดให้เป็น mana ได้นะครับ โอเค ซึ่งไอ้ตัวนี้มันจะมีบางทีมันจะมีม็อบมาเกิดอยู่นะ ก็โอเคนะ ผมก็โอเค ก็คือบางทีเราก็จะได้ม็อบอย่างอื่นมามั่งแหละ เราเก็บไอเทมพวกนี้ไปก่อนนะ เราก็มา วางพวกกรงนะครับ Piglin ผมก็จะวางตรงเนี่ยข้างล่างไอ้เจ้าตัว loot chest นะครับ อย่างนี้ แล้วก็มาวางกรงตรงนี้ ผมต้องกด shift ด้วยนะ เพื่อไม่ให้มันไหลไปตามพวกเวกเตอร์นี่วางไป อันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าข้างบนนะถ้าแบบมันแสงมันเยอะไปเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เป็นบล็อกปกติแล้วกันนะครับ อันนี้ยังไม่มั่นใจว่าแสงมันเยอะไปหรือเปล่าอ่ะ คือวางตอนแรกไม่อยากให้ม็อบมันเกิดเยอะอะไรเงี้ยไปมาอาจจะไม่เกิดเลยหรือเปล่า แต่ดูท่าทางก็เกิดเยอะอยู่นะ ก็ผมวางหลายกรงไงมันก็เลยอาจจะเกิดเยอะนิดนึงนะครับ โอเค เราอาจจะวางสักแบบอย่างเงี้ยก็ได้นะ เพราะว่าอันนี้ผมเว้นออกมาประมาณ2 3 3ประมาณ3บล็อกอะครับ โอเค ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ลงเอาไว้ประมาณนี้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเราจะออกยังไง ลืมทำทางออกฉุกเฉินไม่เป็นไร เราทุบออก ทุบออกทุบออกทุบออกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนี่เห็นไหม Piglin เกิดเยอะมากเลยอะมาเราจะมาจัดการกันเลยนะครับ นี่ หลังจากนี้นะครับ ผมก็จะสามารถมาฟาร์มพวก Netherite กันได้เยอะมากๆเลยนะครับ แต่ทีนี้มันจะมีข้อเสียว่าไอเทมมันจะไม่ดูดมานะครับ เราต้องกระโดดนิดนึง นี่ โอเค เดี๋ยวผมเก็บกรงที่ไม่ใช้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็พวก backpack พวกนี้ผมก็จะใส่พวกชุดต่างๆเนี่ย ให้มัน sorting ชุดเข้า backpack นะครับ หลังจากนี้ผมก็จะมี Netherite มากยิ่งขึ้นนะ เพราะว่าได้มาจากฟาร์มนี้แหละ ฟาร์มนี้ก็จะให้ Netherite ผมนะครับ โอเค กระโดดนิดนึง นี่ครับมันจะมีไอเทมตัวหนึ่งที่ drop มาจากไอเจ้าตัวพวก Wither อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ มันมีชื่อว่าWither นี่ Wither Bone นะครับของ mod Barbary Heart Canister นะครับ เพราะว่าเราจะเอาไว้ทำหัวใจอัปเกรดเพิ่มเติมนะครับ นี่ เอ้ยแต่ก็โกงแบบนี้ก็โอเคนะ ถ้าสมมุติเราต้องการเร่งนิดนึงแล้วก็เดินมาตรงเนี้ย นิดนึงนิดนึงเดินมาวน วนสักแป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมันก็เกิด อันนี้ผมทำเป็นแบบรถไฟไงรู้แบบรถไฟ เพราะว่า รถไฟยังไงมันก็ต้องวนอยู่แล้วนะ มา วนแป๊บเดียวเกิดกันเพียบ เนี่ยมันจะมีพวกตัวคิงอ่ะ ตัวคิงนะครับ มันแต่คายะมันจะเลือดเยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็คายากนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร เรายังไงเราอยู่ตรงนี้ ยังไงก็รอดอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมทำไอ้เจ้าตัวไอเทมตัวหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่า นี่ Magnetic Ring นะครับ ของ mod Enigma Legacy นะครับ ซึ่งวิธีการ craft ก็คือใช้ Diamond ใช้ Redstone Iron นะครับ แล้วก็ Iron Ring ทำอย่างนี้นะครับ มันสามารถดูดได้นะครับ ในระยะประมาณ 8 บล็อกนะครับ โอเคอู้มีดอกไม้ของ mod Mana and Artify ด้วย mod ไอเจ้าตัวเวทมนต์เลขาคณิต โอเค เอ้ย creeper เกิด ที่จริงอ่ะ ถ้าสมมุติเราขี้เกียจไปแบบเดินวนๆ เราก็อาจจะแปะกรงใกล้ๆตรงเนี้ยเยอะๆนิดนึงก็ได้นะ เราก็ทำทางออกฉุกเฉินได้นี่ แล้วก็ทำเป็นนี่ครับ ผมทำไอ้เจ้าตัว Dark Ethereal Glass นะครับของ mod Glassential นะครับ ก็คือไอ้กระจกตรงเนี้ยเราสามารถเดินผ่านมันได้นะครับ โอเค นี่เห็นไหมมันจะเขียนว่าnot solid to player นะครับ แล้วก็กันแสงได้ด้วยนะครับ แต่ที่นี่มันที่มันเกิดแสงเยอะเพราะว่าข้างในผมก็วางพวกบล็อก glowstone ไง นี่ เอาจริงฟาร์มแบบนี้ก็ดีนะ <laughs> ไม่ต้องวางไกล ไม่ต้องวางเยอะก็ได้ เกิดเยอะอยู่ รอสักแป๊บหนึ่งอ่ะ ลองเดิน เดี๋ยวผมจะลองเดินสักครั้งหนึ่ง นะครับ เพื่อให้ตรงไกลๆเกิดบ้าง ไม่ตรงไกลๆมันดูแบบไม่ค่อยเกิดอะไรเลย มีแมกมาคิวเกิดด้วยเว้ย ผมวางกรงแมกมาคิวเหรอ ใช่ ผมวางน่าจะมีติดเผลอวางกรงแมกมาคิว แต่ก็ไม่เป็นไร ยังไงตรงนี้มันมาจุกกระจุกอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่แล้ว เน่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 โอ้โอ้พวก silverfish เนี่ยผมก็จะต้องมาหาทางจัดการกับมันนะครับ ก็คือเดี๋ยวข้างล่างเนี่ยผมอาจจะวางเป็น soul sand นะครับ เพราะว่า silverfish นะครับถ้าสมมติมันอยู่บนบล็อก soul sand มันจะโดน damage ตายนะครับ โอเค โอ้ item อย่างเยอะแป๊บนึง โอ้ฟาร์มนี้ได้ item เยอะแน่นอน เก็บไปก่อน นี่แหละครับ นี่คือฟาร์มDebris Miner ฟาร์มชั้นดีโดยที่ผมไม่ต้องไปนั่งขุด Netherite ไม่ต้องขุด Ancient Debris ให้มันเสียเวลานะ ทำฟาร์มแบบนี้ปุ๊บ ไอเทมเพียบ อันนี้ผมมีดาบที่มันมี looting เท่าไหร่ looting 7นะ looting 7ที่ผมทำได้นะ เพราะว่ามันเป็น mod นะครับ mod ก็คือเราสามารถเอา looting 3บวกกับ3ได้4อย่างเงี้ยหรือไม่ก็ถ้าสมมติเรามี enchant ที่เปิดได้จากกล่องพวกเนี่ยมันมี looting 7อะไรเงี้ยเราสามารถเอามา enchant จาก looting 3บวกกับหนังสือที่เป็น looting 7เนี่ยมันก็สามารถขึ้นเป็น 7 ได้นะครับโอเค ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ รู้สึก 2 เปิดแป๊บเดียว2 backpack เต็มแล้ว โอเค เรากลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งอุปกรณ์พวก netherite ที่ผมเก็บมาครับ ก็คือผมก็จะเอามาเผานะครับ นี่ เอาพวก pickaxe อะไรเนี่ยพวกไอเทมต่างๆเนี่ยเอามาเผานะครับ ผ่านไอ้เจ้าตัวencased fan นะครับ แล้วก็ให้ encased fan ผ่านลาวานะครับ มันจะเป็นการเผาคล้ายๆกับเผาในเตาครับ โดยที่เราไม่ต้องเปลืองเชื้อเพลิงไง นี่เราก็จะได้เป็น netherite scrap มานะครับ ซึ่งก็เผาได้หมดเลยอ่ะ พวก pickaxe ไม่ว่าจะเป็น pickaxe ชุดเกราะรองเท้าเนี่ย เราเผาได้หมดเลยนะทำให้เราได้ netherite กันโดยที่เราไม่ต้องนั่งขุดเลย โอเค เผาเยอะๆนะครับ เราจะได้ netherite มาใช้งานกันนะครับ ซึ่งไอ้พวกรองเท้าทองเนี่ยเราก็สามารถเอาไปเผาได้ด้วยนะครับ ก็จะได้เป็นพวก gold nugget เนี่ย แต่ก็ถือว่าเราได้ทรัพยากรมาใช้งานได้ด้วยนะครับ โอเค เนี่ยเดี๋ยวเราก็รอไปสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยว Netherite Scrap เราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็เริ่มมี Netherite กันเยอะแล้วนะครับ เนี่ย8บล็อกนะเนี่ย แล้วก็พวกกระเป๋าพวกนี้ก็เป็น tier Netherite กันหมดแล้ว เอ้า werewolf ไม่ได้ไงนะครับ แล้วก็ บางคน episode ที่แล้วนะ ที่ผมเดินเดินไปเดินมา อันนี้คืออะไรเหรอครับ อันนี้คือ เขาเรียกว่าเป็น infuser นะของ mod Elemental Craft นะครับ ก็คือสี่ทิศเนี่ยจะเป็นทิศที่เราจะเอาพวกแร่ไม่ใช่แร่ธาตุ เป็นพวกธาตุอากาศต่างๆ เช่นพวกดิน อันนี้ก็จะเป็น อากาศนะครับ เป็นไฟนะครับ แล้วก็เป็น น้ำนะครับ เอามารวมกันนะครับ เพื่อทำไอเทมที่มีชื่อว่าเพียวนี่ Pure Crystal นะครับ ก็คือพอเรามีธาตุพวกเนี้ยพร้อมปุ๊บแล้วก็ใส่ตรงกลางนะครับ ให้เป็นไอ้เจ้าตัว diamond นะครับ แล้วก็รอบๆจะเป็นพวก คริสตัลต่างๆนะที่มันผ่านการหลอมไอ้ผ่านการย้อมแล้วอะ แล้วเราก็จะได้เป็น pure crystal นะเพิ่ง pure crystal ที่ผมเอามาครับ ก็คือทำไอเทมที่มีชื่อว่า Ore Purifier นะครับ เพื่อทำเป็นไอเทมตัวนี้นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ ก็คือผมใช้เป็น Ore Purifier นะครับ เพื่อแปลงให้จาก1 ore เราได้ถึงพวก ore ช้างเนี่ยถึง 2 ชิ้นนะครับ ก็คือเป็นการ double แร่นั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้พวกแร่ที่ผมได้มาใช่ไหมผมก็จะไปใส่เจ้าตัว Encased Fan นะครับไอกระบวนการเผาของ Mod Create นะครับ ทำให้เราไม่ต้องเปลืองเชื้อเพลิง แถมได้แร่มาฟรีๆด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับเดี๋ยวคลิปต่อไป ผมเกริ่นไว้ก่อนแล้วกันว่าคลิปต่อไปเราจะไปทำอะไรกันนะครับ คลิปต่อไป ผมคิดว่าเราจะเริ่มเข้าสู่ mod Astral Sorcery นะครับ หรือ mod ดวงดาวของเรานะครับ ซึ่งก็น่าสนใจมากๆเลยนะ หรือถ้าแบบอาจจะยังไม่เข้าสู่ mod Astral Sorcery ก็อาจจะเริ่มต้นกับ mod Abyssal นะครับ The Abyssal ก็เดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันว่าจะเริ่มเข้าสู่ mod ไหนก่อนนะครับ โอเคครับสำหรับใน episode นี้ก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอเข้าไปที่ติดตามชมนะครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์ Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งของผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่ผมจะอัพโหลดครับ และเดี๋ยวไปเจอกันใน episode นะครับ ไปแล้วครับ เย้เฮ้